ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมฟ้าเป็นหนึ่งพอลบุญครับ
ครับผมต้องตะเบ๊ป่ะเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> วันนี้ถอดเครื่องแบบนะ
<laughs> ครับผม
ชกพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบครั้งแรก
ผ่านครับพอดีพอดีครับ
ผ่านเลยพอดีทำมากี่โลเนี่ยครับ
ทำมาสี่กิโลครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้ต้องไปใช้บริการที่จอดรถห้างวิ่งป่ะเนี่ย
ครับผม
เอาไปด้วยกันหมดอ๋อแต่นี่คือสูตรใหม่ของ
ครับ
พี เค ละ
ไม่ครับไอ้บรรยากาศมันฝนตกครับปล่อยๆครับ
อ๋อมันครึ้มๆเนาะ
ครับผม
ถ้าอากาศดีก็วิ่งได้อยู่
ครับผม
อ๋อดีไม่เปียกฝน
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้ชกร้อยยี่สิบสาม
ก็สบายสบายครับร้อยยี่สิบสาม
เจอกับ
บุญดงครับ
บุญหลง หลายคนเขามองว่าโอ้โหวันนี้แข้งซ้ายเขานี่เป็นระเบิดปรมาณู
ครับผม
ซ้ายอุกกาบาต
ครับ
โอ้โหมีทุกซ้ายเลย
ครับ
เป็นไงบ้างกลัวแข้งซ้ายเขาไหมเนี่ย
ไม่ได้กลัวครับ
ไม่ได้กลัวคือมวยอย่างพี่ต้องเดินเข้าหาเขาอยู่แล้ว
ครับผมต้อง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 เจอกันอยู่แล้วครับ
อ่า
ต้องเจอแข่งอยู่แล้วครับ
ต้องเจอแข้งอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วที่ค่ายมีใครแข้งซ้ายช่วยซ้อมมั้งเนี่ย
เนี่ยพี่ก้าวหน้าอย่างเงี้ย
เออพอไหมคนเดียวพอเลยนะ
<chuckles> ครับ
คิดว่าหนักพอกันไหมดูว่าพี่เขาหนักกว่าดูทรงแล้ว
ก็จะพอๆกันครับ
<laughs> เออเอาเราซ้อมมากี่วันครับจากไฟที่แล้ว
ก็ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าครับ
สองอาทิตย์กว่าชกเสร็จชนะใครมานะไฟที่แล้ว
เทพทักษิณครับ
เทพทักษิณโอ้วันนั้นนี่ตัวใหญ่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ
ครับผม
วันนั้นแก้ไงอะพี่
ก็ล็อกอยู่ครับ
อืมล็อกอยู่เลยวันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าล็อกอยู่จับกุมปุ๊บเหมือนใส่กุญแจมือ
ครับ ก็น่าจะ
ไม่มีปล่อยนะ
ครับผม
<laughs> เอออ่ะอายุอะไรนะครับ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าปีคนจังหวัด
อุบลครับ
อุบลนะครับปล่อยๆเท่าไหร่แล้วครับ
ไปหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
โอ้โหเป็นต่อละยี่สิบสาม
ครับผม
ก็ทำสามสี่โล
ครับผม
นะครับผมเรามวยเข่าขวา
ครับผม
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบหก
หกสิบหกนะครับชกมวยมารวมๆกี่ร้อยแล้วพี่
จำไม่ได้ครับร้อยร้อยกว่าครั้งครับ
คือขึ้นสองไหมหรือว่ายังประมาณร้อยกว่า
เกือบเกือบ
เกือบเกือบนะโอเคฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับผม ครับก็ฝากพี่น้องทางบ้านครับและ เอฟ ซี ทางค่าย พี เค แล้วก็พอบุญครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับคืนนี้ครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
ครับ